มามื้อนี้แม่เจนจะมาแกงฟักทองใส่ น่องไก่ <laughs> เพื่อนๆแม่เจนกับข้างหม้อเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆแม่เจนจะ ให้เพื่อนเพื่อนชมว่าเฮ็ดจังไดเพื่อนๆเนาะค่ะ แม่เจนก็ข้างหม้อเรียบร้อยเพื่อนก็จะมีไก่น่องไก่ข่าตะไคร้มะขามอ่อนเพื่อนๆค่ะเครื่องปรุงแม่เจนก็อยู่หั่นแล้วเพื่อนๆตอนนี้แม่เจนจะเอาพริกใส่ก่อนเพื่อนๆค่ะ เอาพริกใส่แล้วก็คั่วให้เพิ่นเข้ากัน กับเนื้อไก่ กับน่องไก่เพื่อนๆใส่พริกพริกกระตั้มใส่ อันหอมผักบัว หอมบัวแล้วก็ เกลือเพื่อนๆแล้วก็ใส่เกลือนำแล้วก็คนกับคลุกเคล้ามันเข้ากันเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่นกำลัง หอมขึ้นมาเพื่อนๆค่ะ ให้เพิ่นเข้ากันนิดนึงถ้าแม่เจนก็จะเอาน้ำใส่ <laughs> ค่ะ หน่อยแม่เจนก็จะเอาน้ำใส่จ้ะเพื่อนๆน้ำใส่ลงไปอ๋อให้เพิ่น อันนี้ นิ่มๆสักนิดนึงแม่เจนก็จะค่อยเอา อันฟักทอง ฟักทองแม่เจนเตรียมไว้แล้วจ้ะเพื่อนๆล้างเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่เจนก็ปิดฝาหม้อไว้ให้เพิ่นได้นิ่มๆแม่เจนก็จะเอาฟักทองใส่เพื่อนๆตึ้งตึ้ง ตึ้ง สนุกสนุกกันเฮ็ดกับข้าวเพื่อนๆอยู่ทุ่งนา สบายสบายจ้ะเพื่อนๆรอแป๊บนึงเด้อเพื่อนๆให้หม้อเพิ่น ได้ฮ้อน ได้ได้อันน่องไก่ได้นิ่มได้แม่เจนจะเอาฟักทองใส่อีกครั้งหนึงเพื่อนๆ แล้วแม่เจนก็จะเอาฟักทองใส่จ้ะเพื่อนๆ ฟักทองใส่ลงไป เนื้อ ไก่เพิ่นนิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆคนให้เพิ่นเข้ากัน แม่เจนก็จะ ปรุงไปพร้อมเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าไก่ ไก่ก็นิ่มแล้วเพื่อนๆแม่เจนก็จะใส่ข้าวคั่วไปเพื่อนๆใส่ข้าวคั่วไปนำค่ะ อันนี้จะแซ่บก็ใส่ลงไปนัวๆจนไปนำเพื่อนๆใส่พอสำนึงบ่ต้องใส่เยอะ ใส่ผงไปนำเพื่อนๆแม่เจนก็จะคนพร้อมกันเลย น้ำปลาจะค่อยใส่ทีหลังเพราะว่าน้ำปลาเพื่อเข้มจะออกยากเนาะ เดี๋ยวแม่เจนจะให้เพื่อนเบิ่งอีกตอนแม่เจนเทแล้วเพื่อนๆเติมน้ำไปอีกนิดนึงเพื่อเพิ่นพด อ่าพอดี ค่ะรออีกแป๊บนึง ค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ให้เพิ่นฮ้อนให้ว่าให้เพิ่น นิ่มเนื้อฟักทองนิ่มไก่นิ่มแป๊บนึงเพื่อนๆ <laughs> แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ <laughs> เดี๋ยวแม่เจนก็จะใส่หอม หอมใบเลื่อย แล้วก็หอมบัวสดเพื่อนๆใส่ลงไป ค่ะแล้วก็คนให้เพิ่นเข้ากัน ก็แซ่บเลยจ้า แกง น่องไก่ใส่ฟักทองของแม่เจนนะจ๊ะเนาะแต่แม่เจนใส่เบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะแกงฟักทอง ใส่น่องไก่รสชาติเป็นอย่างไรซิมมันก่อนจ้า เยี่ยมเพื่อนๆขาดน้ำปลาอีกนิดนึงใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพื่อนๆค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ละจ้าเพื่อนๆแซ่บๆจ้า ขอบคุณ จ้า สวัสดีจ้า